อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ปาสาธิเกนะสัมปาเทถะท่านทั้งหลายจงตั้งใจเล่าเรียนด้วยความเลื่อมใสเถิด แจกข้อสอบครับ จะเฉลยข้อสอบก่อน ก่อนเรียน เฉลยทดสอบความรู้บาลีไวยากรณ์เบื้องต้นครั้งที่สอง นะครับ แจกแล้วก็วันนี้แล้วก็ข้อสอบที่ ผู้เรียนทางออนไลน์ส่งมาให้ ยังไม่ได้ปริ้นออกมาท่านวันช่วยปริ้นด้วยกันแล้วกัน นะปริ้นออกมาแล้วก็วันหลังๆเอาไปตรวจครับไม่ต้องเฉลยในห้องก็ได้นะครับแบ่งกันไปตรวจช่วยกันตรวจพวกเรานี่แหละ ช่วยกันตรวจแบ่งไปมีกี่ฉบับยังไม่รู้ บางคนตั้งหกเจ็ดหน้าแล้วนะครับ ดูข้อสอบนะครับ ข้อหนึ่งถามว่าสมาส ข้อสองถามว่าสมาส ข้อสามถามว่าตัปปุริสสมาสก็แสดงว่าสามข้อแรกเนี่ยเป็นความรู้เกี่ยวกับสมาสนะครับ ข้อสี่ถามว่าตัดทิศข้อห้าก็ตัดทิศ ข้อหก ก็ตัดทิศครับ ข้อเจ็ดข้อแปดข้อเก้าและข้อสิบเป็นอาขยาตสามกันรวด นะครับ เริ่มที่ข้อหนึ่งก่อนนะครับ ข้อหนึ่งถามว่าสมาสคืออะไร ใครตอบไม่ถูกแล้วก็ ปีหน้าเรียนใหม่ครับ มีองค์ประกอบกี่อย่างอะไรบ้าง ตอบให้ครบนะครับ ถามสามตอนก็ต้องตอบสามตอน ตอนที่หนึ่งครับสมาสคือการย่อนามศัพท์ที่มีเนื้อความเข้ากันได้ตั้งแต่สองบทขึ้นไป ให้เป็นบทเดียวกัน แม้จะไม่ตรงนี้เป๊ะแต่ว่า สรุปได้เนื้อความแบบนี้ครับได้ละ สามจุดสาม คะแนน เอาสามคะแนนก่อนก็พอครับ ถ้าตอบถูกแค่นี้ก็ได้สามคะแนนแล้วครับ ต่อมามีองค์ประกอบกี่อย่างตอบว่ามีองค์ประกอบสามอย่าง ใครตอบสองอย่างสามคะแนนนี้หายไปนะครับ ใครตอบสี่อย่างสามคะแนนนี้ก็หายครับต้องตอบว่าสามเท่านั้นครับ ต่อมา อะไรบ้าง ตอบว่า นามบวกนามบวกบวกวิภัตตินาม นะถูกทั้งสามตอน นะครับถูกทั้งสามตอนก็ได้ไป สิบคะแนนเต็ม แต่ถ้าถูกเป็นตอนตอน ถ้านับแล้วคะแนนขาดหลักเต็มปัดขึ้นนะครับ สมมุติว่าได้ เจ็ดจุดห้า ก็ปัดเป็นแปดนะครับ ได้ เก้าจุดห้า นะต้องจุดห้าขึ้นไปนะถ้าต่ำกว่าจุดห้าปัดลงนะครับ จุดห้าขึ้นไป ได้ปัดขึ้นไม่ถึงจุดห้าจุดสองจุดสามจุดสองจุดสองห้าอะไรแล้วแต่ปัดลงครับ ถ้าไม่ปัดลงก็เอาเต็มไว้เท่าเดิมนั่นแหละไม่ต้องปัดขึ้น ให้คะแนนครับตัวละให้คะแนนตัวเองครับ ได้คนละสิบเลยเหรอครับ <laughs> เดี๋ยวว่าได้คนละสิบเลย ก็เขาบอกเนี่ยวงเล็บเนี่ยสิบข้อข้อละสิบคะแนนรวมไปถึงร้อยคะแนนเล่นเอาเต็มสิบเลยทุกข้อเลยไม่ได้ ต้องตรวจด้วยสุจริตใจครับถูกก็ให้ถูกไม่ถูกก็ไม่ต้อง เอาละครับ ต่อมาข้อสองครับถามว่าสมาสมีกี่อย่าง มีกี่ประเภทนะไม่ใช่กี่อย่างหรอกสมาสมีกี่ประเภทมีกี่ลักษณะและมีกี่ชื่อ นะครับแค่สามตอนนี้เท่านั้นนะครับตอนที่สี่เป็นเสริมไม่เฉยครับเขียนมาโดยย่อว่ามีอะไรบ้างนะครับ เราก็เขียนไปตามนี้ครับ สมาสโดยประเภทมีสองประเภทคือลบวิภัตติกับไม่ลบวิภัตติ มีสองมีสามลักษณะคือเป็นบทเดียวกันมีวิภัตติเดียวกันสวดติดเป็นบทเดียวกัน มีกี่ชื่อ มีหกชื่อ นะครับจะใส่วงเล็บหนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สามไว้ทุกอันก็ได้นะครับ มีหกชื่อตามนี้ครับอัปชยีภาวสมาส วงเล็บก็ได้ไม่วงเล็บก็ได้ไม่ใส่ตัวเลขก็ถูกเหมือนเดิมนะครับ หกชื่อสมาสครับต่อไปตามนี้ครับ
แต่ถ้าเกิดเป็นแค่ตัวเลขนะครับ
หกชื่อเขียนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเนี่ยเหรอ สมาสอะไรชื่อหนึ่งสมาสอะไรชื่อสองมีเหรอ สมาสมีหกชื่อคือสมาสแรกชื่อหนึ่งสมาสที่สองชื่อสองอย่างนี้เหรอ อ๋อมันก็ไม่ถูกอะดิ สมาสมีหกชื่อคือหนึ่งสองสามสี่ห้าหกอย่างนี้เหรอ อ๋อก็มันก็ คือตอนนี้มันคือสามคะแนนใช่ไหม ทั้งหมดเนี่ยคือสามคะแนนแต่เท่ากับว่าสามคะแนนเนี้ยเราตอบ กี่อย่างใช่ไหมครับเนี่ย นะ อ่ามีกี่ชื่อใช่ไหมเราตอบว่าหกชื่อว่าอะไรบ้างยังไม่ได้ตอบเลย มันก็ได้กับเท่ากับว่าครึ่งหนึ่งของสามคะแนนนั้นนะ ครึ่งหนึ่งของสามคะแนน ทำไมไม่ตอบให้มันเต็มมา เขียนมาโดยย่อว่ามีอะไรบ้างเนี่ยครับเขียนย่อๆเขียนย่อๆก็ชะยีภาวะกัมมะที่อะไรพยีกัมมาทิคุตปูมุทวันทาสมาสกานี่ก็ย่อที่สุดแล้วอ่ะ ก็ถูกนะถ้าตอบอย่างนี้นะ ให้คะแนนครับเฉลี่ยกันแล้วให้คะแนน นะครับมีสามตอน ต่อมาข้อสามเกี่ยวกับสมาสอีกถามเจาะจงตรงไปหาสมาสเดียวคือตัปปุริสสมาส มีใช้มากที่สุดกว่าสมาสอีกห้าสมาสครับ จึงอยากรู้ว่ามีกี่อย่างอะไรบ้างตัปปุริสสมาสมีกี่อย่างอะไรบ้าง ก็ตอบว่าหกอย่าง เริ่มตั้งแต่ทุติยาถึงสัตตมีครับ ทุติยาตับตติยาตับไปเรื่อยนะครับจนถึงสัตตมีตับย่อก็ทุตับ ตะตับโอ้ยตะก็เป็นตุ
ถ้าตอบว่าทุติยาถึงสัตตมีนี่ทัน
มันก็ไม่ถูกอ่ะ ทุติยาถึงสัตตมีมันคือหมดหรือเปล่าล่ะมันหายไหนไปอะไรมันเกินมาเราไม่รู้ นะครับมันก็ต้องบอกมามีกี่อย่างอะไรบ้างอะครับคำว่าอะไรบ้างหนึ่งถึงสองหนึ่งถึงหกอย่างนี้ไม่รู้อะไรอะครับ มันหายไปอะตติยาก็หายจตุถีก็หาย ก็ได้ไม่เต็มดีครับ คำถามคำถามนี้ นะครับ มีแค่สองตอนนะครับตอนแรกก็คือตอบว่าหกอย่างเฉยได้ห้าคะแนน แล้วก็ตอบอะไรบ้างมาครบว่าอะไรบ้าง ได้อีกห้าคะแนนครับ ถ้าตอบไม่ครบก็เฉลี่ยหักคะแนนออกครับ เออถ้านู่นอ่ะถ้าตามประเด็นข้อสองนะเขาถามบอกให้มาโดยย่ออันนั้นบอกได้อยู่ ทุติยาถึงสัตตมีอะไรเงี้ยได้อยู่เพราะย่ออันนี้เขาไม่ได้บอกว่าให้ย่อ ถามอะไรบ้างก็ต้องเอามาให้ครบว่าอะไรบ้างครับ จบสมาส ต่อไปตัดทิศครับ ถามเกี่ยวกับตัดทิศอีกสามข้อ แบบทื่อๆซื่อๆมากเลยครับ ตัดทิศคืออะไรหนึ่งตอนแล้ว มีองค์ประกอบกี่อย่างอีกหนึ่งตอนอะไรบ้างอีกหนึ่งตอนสามตอนใครตอบว่าตัดทิศ ตัดทิศคืออะไรครับ คือกันกันหนึ่งในไวยากรณ์ ถูกไหม เป็นชื่อกันกันหนึ่งในไวยากรณ์ <laughs> ไม่ถูกนะตอบอย่างนี้นะ ตัดทิศเราต้อง วันวันติวให้ก็บอกชัดนะว่าคำว่าถ้าเขาถามว่าตัดทิศคืออะไรก็เอาคำวิเคราะห์ของตัดทิศมาแปลเลย แปลว่าปัจจัยหมู่หนึ่งหรือปัจจัย ที่มีประโยชน์เกื้อกูลแก่นามสามใช่ไหม นะปัจจัยที่เกื้อกูลแก่นามสามนี่ก็สั้นที่สุดชัดที่สุดแล้วล่ะ นะ มีองค์ประกอบกี่อย่างเราก็ตอบว่าสามอย่างอะไรบ้างนามปัจจัยวิภัตนาม นะครับ สามตอนตอนละ สามจุดสาม คะแนนนั่นแหละ ถ้าได้สองตอนก็จะปัดขึ้นไปเป็นเจ็ดคะแนนครับ สามจุดสาม สามจุดสาม มันจะเป็น หกจุดหก ใช่ไหม พอเป็น หกจุดหก ปุ๊บมันเกินห้ามันก็ปัดขึ้นเป็นเจ็ดคะแนนครับ ห้าครับ ตัดทิศมีชื่อเรียกกี่อย่าง อะไรบ้างและมีความหมายว่าอย่างไรนี่ครับ อันนี้พวกท่านไปดูเฉลยมาแล้วล่ะ ตัดทิศมีชื่อเรียกเจ็ดอย่างมีความหมายดังนี้หนึ่งอปัจจตัดทิศ ลงปัจจัยในอัตว่าลูกหลานนี่ความหมายนะครับ สองอเนกถะตัดทิศลงปัจจัยในอัตหลายอย่างจึงเรียกว่าอเนกถะหลายอัต ไม่ใช่หนึ่ง สามภาวะตัดทิศลงปัจจัยในอัตว่าความมีความเป็นจะเอาความมีก็ได้ความเป็นก็ได้หรือจะมาทั้งสองก็ได้ ส่วนใหญ่จะแปลว่าความเป็นนะครับความเป็นผู้ฉลาดความเป็นบัณฑิตความเป็นคนเกียจคร้านอะไรประมาณนี้ สี่วิเศษตัดทิศลงปัจจัยในอัตว่าพิเศษ พิเศษกว่าพิเศษยิ่งกว่าพิเศษที่สุด ห้าอสถิตทิศลงปัจจัยในอัตว่าผู้มีหรือของเขามีอยู่นั่นแหละความหมายไหนก็ได้นะครับ หกสังขยาตัดทิศ ลงปัจจัยในอัตว่าเต็มโดยเน้นไปที่ปุรณะสังขยาไม่ได้เน้นที่ปกติสังขยา และเจ็ดอัปชยะตัดทิศลงปัจจัยในอัตต่างๆมีรูปคงที่ไม่เปลี่ยนตามลิงวิภัตและวจนะครับ อันนี้ขยายเพิ่มไม่เฉยนะครับแค่บอกว่า ลงในอัต อะไรอะอัตอภยยะเหรอ อัดต่างๆหลายอัดครับหลายอัดอยู่อัดวิภาคะแปลว่าจำแนกอัดปการะใช่ไหม อัด อะไรอีกอะปริมาณะนะครับ วิภาคะก็แบ่ง แล้วก็ ปการะก็เหมือนกัน แล้วก็ปริมาณะก็กำหนด ปริมาตรหมวดหนึ่งหมวดสองประมาณนี้ อ่ะครับต่อไปนะครับ คำถามที่หกถามว่าบทตัดทิศต่อไปนี้ประกอบด้วยปัจจัยอะไรเนี่ยครับสิบตัดทิศบอกแต่ปัจจัย กัจจายโนคือนายนะปัจจัยถ้าใครตอบว่านายนะปัจจัยผิดนะครับนายนะนะครับ อันนี้ตรวจดูได้เลยครับนะ
ตอบได้อันเดียวนะครับ
ฮะ
ตอบได้อันเดียวนะครับ
ตอบได้อันเดียว ง่าย ง่ายจะตายเลยตอบทำไมได้อันเดียว ตอบได้ได้กระจายโนนี่เหรอ
กาสาวังครับ
กาสาวังเออ <laughs> มันก็นะอยู่หลายตัวนะ เอาละครับเนี่ยครับดูตามนี้นะดูตามเฉลยนี่นะครับนับคะแนนรวมครับ ตามนี้เลยครับตามเนี้ย
คะแนนหรือเปล่า
หา
ข้อละหนึ่งคะแนนหรือเปล่าครับ
ครับสิบตัวก็สิบข้อละข้อละหนึ่งคะแนนครับ เพราะมันครบสิบตัวสิบคะแนน ตัวละหนึ่งตัวละหนึ่ง ถ้าไม่ถูกเลย สงสารครับให้ค่าเขียนสองคะแนนเอาถ้าเราถูกข้อเดียวล่ะถูกข้อเดียวก็ได้หนึ่งคะแนนไงครับ ถ้าจะเอา บอกว่าเอ้าผมก็เขียนด้วยนะ นั่นหมายถึงว่าเขียนแล้วมันไม่ถูกอะไรเลยครับ ถ้าถูกข้อเดียวนี่ก็อัศจรรย์แล้ว <coughs> ได้คะแนนเดียวโอ้ยถ้างั้นทำให้ไม่ถูกเลยดีกว่าใช่ไหม <coughs> อย่างน้อยก็ได้สองคะแนนมากกว่ามากกว่าถูกอันเดียว ต่อไปครับ <coughs> ข้อเจ็ดครับขึ้นอาขยาตแล้วนะครับ อาขยาตหรืออาขยาตะแล้วแต่จะอ่านนะครับ คืออะไรอีกครับ ตอบก็คือคือ คำกล่าวกิริยาใช่ไหมครับนะ มีองค์ประกอบเท่าไหร่สามอะไรบ้างธาตุบวกปัจจัยบวกวิภัตติอาขยาตถ้าใครบอกว่าวิภัตติเฉยๆไม่ได้นะครับ เพราะวิภัตติมันมีนามกับอาขยาตถ้าบอกวิภัตติเฉยๆมันหมายถึงสองอย่างทันทีครับ ดังนั้นก็จะไปคาบเกี่ยวกับวิภัตตินามต้องบอกให้ชัดในนามก็ต้องบอกวิภัตตินาม ในอาขยาตก็ต้องบอกวิภัตติอาขยาตถ้าวิภัตติห้วนๆมันก็จะหมายเอาทั้งนามทั้งอาขยาตครับ มันก็ผิดนะครับ ก็ผิดคือตอนนั้นมันมีสามคะแนนใช่ไหม ธาตุเออถูกใช่ไหม ปัจจัยถูกใช่ไหมเออหายไปคะแนนหนึ่งวะวิภัตติผิดวะ หายไปหนึ่งคะแนนในสามคะแนนหายไปหนึ่งคะแนน สิบคะแนนก็ถูกตัดออกหนึ่งคะแนน
แล้วการ กิริยาตัวนี้ห้าคะแนนใช่ไหมครับ
ฮะ คำกล่าวกิริยาทำไมเหรอ
คำกล่าวของกิริยา
อ๋อมันก็ถูกอยู่นี่ไง ก็ถูกอยู่
ได้ห้าคะแนน
ห้าไม่ใช่ไม่ใช่มันสามตอนตอนละสามไง คืออะไรหนึ่งตอนมีองค์ประกอบกี่อย่างหนึ่งตอนอะไรบ้างอีกหนึ่งตอนไง มันก็ได้ตอนละสามคะแนนนะไม่ใช่ได้ห้านะ อะไรตอบไม่ถูกตอบถูกแค่สองตอนก็ได้สิบอะสิ่งนั้นนะ ตอนละสามคะแนนเท่านั้นครับ ต่อไปข้อแปดครับธาตุในอาขยาตมีกี่คณะ ชื่อว่าอะไรบ้างนี่ ธาตุในอาขยาตมีแปดคณะชื่อว่าหนึ่งภูวาธิคณะสองรุธาธิคณะสามทิวาธิคณะสี่สวาธิคณะห้ากิยาธิคณะหกขหาธิคณะ เจ็ดตนาธิคณะและก็แปดจุราธิคณะนะครับ แต่ถ้าไปเรียนบาลีคัมภีร์ปทะรูปสิทธิ จะลดลงมาเหลือเจ็ดคณะนะครับ โดยยุบกิยาธิคณะกับขหาธิคณะเข้ากันเพราะขหาธิคณะเนี่ยมีธาตุมีปัจจัยสองตัวแต่มีธาตุแสดงอยู่แค่ธาตุเดียว ก็เลยยุบเข้าไปอยู่ในกิยาธิคณะ อ่ะตอบตรวจแล้วก็ลงครับ
ตอบแค่แปดคณะได้กี่คะแนนครับ
ก็อ๋อได้ได้แปดคณะนี่มันครึ่งหนึ่งแล้วครับ แปดคณะเนี่ยคือได้ห้าคะแนนแล้ว อีกแปดตามมานั่นคืออีกชื่ออะไรบ้างครับคนละตอนครับเป็นสองตอน ใครตอบว่าแปดคณะเฉยก็ได้ห้าคะแนนครับ ข้อเก้าวิภัตอาขยาตคืออะไร และบอกให้เรารู้อะไรบ้างในตัววิภัตเองบอกให้เรารู้อะไร จงเขียนวิภัตอาขยาตมาให้ดูสักสามหมวดหมวดไหนก็ได้นะครับ แล้วแต่ได้แปดหมวดเพราะท่านเขียนหมวดไหนต้องตรวจให้มันตรงตามหมวดนั้นนะครับ ตอบครับวิภัตอาขยาตคือศัพท์จำแนกอรรถของธาตุโดยกาลและเอกพจน์เป็นต้น วิภัตอาขยาตบอกให้เรารู้การบทบุรุษและวจนะนะครับการบทบุรุษและวจนะ ต่อมาวิภัตอาขยาตสามหมวด แล้วแต่จะเขียนผมเขียนว่าตมนาปัญจมีอชตนี มันค่อยสั้นหน่อยนะ พวกท่านไปเขียนผู้สันติโอ้โหเมื่อยมือเลยครับ เลือกเอาหมวดไหนก็ได้เพราะผมไม่ได้บ่งมานี่ว่าหมวดไหนมาสักสามหมวดอ่ะ <laughs> แต่ก็เลือกหมวดที่เราคล่องนั่นแหละไม่ผิดแน่ได้วัตตมนากับวิสันตีมันเหมือนกันเป๊ะเป๊ะเป๊ะเลยมันต่างแต่ใส่สสะนำหน้าแค่นั้นเองใช่ไหม เออ เอาละรวมคะแนนไปครับได้กี่คะแนนก็คำถามอันนี้ก็คือถ้าบอกว่า อาขยาตคือจำแนกอรรถของธาตุ ก็ถูกวิภัตติบอกให้รู้อะไรก็ถูกคำถามจะมีสามตอนนะครับ อาขยาตคืออะไรไอวิภัตติอาขยาตคืออะไรหนึ่งตอนบอกให้รู้อะไรอีกหนึ่งตอนวิภัตติสามหมวดอีกหนึ่งตอนครับ สามหมวดหมวดละ หนึ่งคะแนน และข้อสุดท้ายครับ บทกิริยาอาขยาตต่อไปนี้แปลว่าอะไร โหติ วุจติพุญชติสัมมติปาปุนาติชานาติกยิระติจินเตติพรูทะอาหะครับ ตรวจไปตามนี้ครับโหติย่อมมีย่อมเป็น วุจติย่อมกล่าวย่อมเรียก พุญชติย่อมกิน สัมมติย่อมสงบย่อมระงับ ถ้าอุปสัมมติก็เข้าไประงับ ปาปุนาติย่อมถึงย่อมบรรลุชานาติย่อมรู้กยิระติย่อมกระทำจินเตติย่อมคิด ย่อมรู้เหมือนกันครับพรูทะ จงสวดจงกล่าวทำไมต้องจงเพราะทะทะตัวนี้มันเป็นปัญจมีใครจะแปลว่าย่อมกล่าวก็ได้เพราะทะในวัตมานาก็มีนะครับ อาหะอันนี้จะแปลว่าย่อมกล่าวไม่ได้เด็ดขาดเพราะว่ามันเป็นปโรคขาวิภัตติครับต้องแปลว่ากล่าวแล้วเท่านั้นนะครับ เอาละทีนี้รวมคะแนนทั้งสิบข้อครับ รวมคะแนนทั้งสิบข้อ
จานาติเห็นแล้ว
ฮะ
จานาติเห็นแล้ว
อะไรนะ
จานาติเห็นแล้ว
มันไม่ได้เห็นครับแปลว่ารู้ครับไม่ได้เห็นด้วยตาครับ
ขอยกมือกลับไปข้อหก
ข้อหกทำไม
แต่ ไม่
ไม่ได้ใบเฉลยไปเหรอ
ไม่ได้มา
อ้าว มันต้องเหน็บรวมกันไว้เลย ก็กลับไปดูทบทวนได้นะครับ แต่ตอนนี้ต้องตรวจลงคะแนน ใครตรวจเสร็จแล้วแจ้งคะแนนครับ แปดสิบสาม ใครอีก คะแนนเยอะเกินร้อยแน่เลยนับนานขนาดนี้ สี่สิบแปด ฮะ สี่สิบแปดจุดสาม อ่าปัดขึ้นไม่ได้มันจุดน้อย หกสิบสาม ใครอีก ห้าสิบแปด ห้าสิบสี่ ฮะ สี่สิบห้า อ้าวเมื่อกี้บอกห้าสิบสี่ หมดแล้วเหรอแค่นี้เหรอ ยี่สิบสี่ โอ้ย มันทำลายสถิติแล้วเนี่ย ยี่สิบสี่เนี่ย ใครอีกครับ หมดยังครับ นะส่วนข้อสอบผู้เรียนออนไลน์ เดี๋ยวพรุ่งนี้ปริ้นออกมาจะแบ่งกันตรวจนะครับแล้วก็แจ้งลงคะแนน มีใครยังไม่บอกคะแนนครับ นับนานแท้ แสดงว่ามันมีเศษเยอะเนี่ย เอาละครับ ฮะ เจ็ดสิบห้าสุดท้ายแล้วใช่ไหม ใครอีกอะ เดี๋ยวจะขึ้นกิตกะกันแล้ว เดี๋ยวขอตัด ขอตัดเฉลยข้อสอบออกก่อนนะครับ แล้วก็เปิดใหม่ครับถ่ายทอดใหม่เขาปิดตอนนี้ก่อน